เอาละฮะวิ่งคนแรกใครเนี่ย ได้มาแล้วได้มาแล้วหนึ่งใบนะ มาแล้วครับมาแล้วครับใครครับเอ้ยเอาแล้วครับ ใครเนาะจะได้
เตือนคลิปนี้อาจมีคำหยาบคายเด็กที่กินลิปตันและหนำท่อมควรต้มให้ทุกที่ทุกเวลา แล้วไปตามแกล้งมึงมาดูให้จบด้วยนะไอ้พวกสั้นควา
โอเคครับผมก็สวัสดีชาวเด็กแก๊งลิปตันโนหนึ่ง number one ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเป็นวันที่ทุกคนรอคอยนะครับก็คือวันอะไร วันที่ทุกคนได้แชร์คลิปกินหมูกระทะกับคนไร้บ้านนะครับที่ผมบอกไว้ท้ายคลิปว่าจะมีของแจกนะครับก็คือสำหรับคนที่แชร์นะครับถ้าใครไม่ได้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมบอกไว้ว่าใครดูจบก็คงจะรู้แหละว่าผมอะจะแจกหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับเป็นพระแท้แน่นอนนะจากกล่องเลยนี่เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนี่เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลก่อนก่อนอื่นนี่ โอ้โหดูดิ ใครได้ไปละงามเลยแหละองค์นี้นะฮะเป็นลงยานะฮะหน้าทองนะองค์ที่สองก็ลงยาเหมือนกันนะแต่อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะโอ้สวยงาม สวยจริงคือทั้งหมดมันประมาณ 50-60 แชร์คลิปอะผมได้จดชื่อของทุกคนนะไว้ในนี้เรียบร้อยแล้วนะผมเดี๋ยวเราจะมาดูนะใครจะเป็นผู้โชคดี องค์แรกนะผมไม่รู้นะอันไหนเป็นนี่นะผมสลับกันนะ ผมสลับนะองค์แรกอันนี้นะไม่รู้หน้าอะไรนะ เดี๋ยวผมสลับเลยแล้วผมจะเอาไปให้ถึงมือเขาเลยนะฮะถ้าเขาอยู่ใกล้นะแต่ถ้าอยู่ไกลก็จะส่งรวมส่งให้นะ นี่นะครับผม เอาละฮะวิ่งคนแรกใครเนี่ย ตากล้องก็มีชื่อนะตากล้องก็ลุ้นกันนะเฮ้ยได้มาแล้วได้มาแล้วหนึ่งใบนะ มาแล้วครับมาแล้วครับใครครับเอ้ยเอาแล้วครับ ใครเนาะจะได้ ไอ้เหี้ย ไอ้นัดเพื่อนกูได้ไอ้สัตว์นัด ไอ้นัดมึงได้อะไรไอ้นัดไอ้เหี้ย โอ้โหได้หน้าทองแดงนะ ไอ้นัดได้ทองแดงนะเดี๋ยวไปส่งให้ถึงที่นะนัดเพื่อน นัดเพื่อนโอ้โหมึงโคตรโชคดีเลยว่ะไอ้เหี้ยรับไปหนึ่งองค์นะเพื่อนเดี๋ยวไปส่งให้นะครับ วาง โอ้โหอันนี้ตัวท็อปเลยท็อปเลยนี่ท็อปเลยหน้าทองเลย คนต่อฮะอันนี้หน้าทองเลยนะใครไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะไว้รอร่วมคลิปหน้านะครับผม มาแล้วฮะมาแล้ว เอ้ยมาแล้วหนึ่งชื่อใครนะใครนะ มาแล้วนะฮะทุกคนแหมขอบคุณทุกคนมากนะที่ติดตามนะเอามาดูนะใครจะเป็นคนได้หน้าทองคำหน้าไม่ใช่ทองคำแท้แล้วเฮ้ยใครวะ กิตติศักดิ์ไอ้เหี้ย น้องชายกูน้องไผ่ กิตติศักดิ์ได้ ไอ้เหี้ย เกินไป มันคอมเมนต์อยู่อะ มันต้องเป็นของผมแล้วแหละ หูยกิติศักดิ์แม่งได้ ลงยาหน้าทองไอ้เหี้ย สุดแล้วกิติศักดิ์ น้องไอเดี๋ยวพี่ไปส่งให้ถึงบ้านนะครับเดี๋ยวรอดูได้เลยนะเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนผมไปส่งด้วยนะฮะ เฮ้ยใครไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะต้องขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามมาตลอดนะฮะ ไม่รู้จะพูดไงอ่ะคือแบบเราก็เป็นช่องเล็กๆช่องหนึ่งเว้ยที่แบบว่าเพิ่งสร้างเราไม่ได้คิดว่าเราจะได้รายได้จากมันหรอกแต่คิดว่า ทำแล้วมีความสุข ว่าในตอนที่เรายังมีชีวิตอ่ะเราได้ทำประโยชน์เราได้ทำคลิปตลกทำให้ใครได้ขำไปบ้างอะไรเงี้ย ก็ไม่มีอะไรหรอกก็แค่อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามกันมาจนถึง 1,000 subscriber นะก็ขอให้ทุกคนติดตามกันต่อไปนะเดี๋ยวผมจะไปแจกของรางวัลทั้ง3คนเลยนะแล้วผมจะขึ้นชื่อเฟซทุกคนให้ด้วยนะแล้วเจอกันนะคนที่ได้รับของรางวัล Let's go โอเคครับผมเด็กๆน้องหนูๆผมถึงแล้วนะผู้โชคดีท่านแรกนะเพื่อนผมเองนะโหบอกเลย ดูของจริงเนี่ย สวยงามเลยนะนี่ฮะโอ้โหเพื่อนผมได้นะนี่รู้สึกไงไม่คิดว่าจะได้อะไอ้แค่แชร์
ตอนแรกไม่คิดว่าจะได้หรอกแต่เห็นมาว่า
เออ เออ
แต่ชอบอย่างหนึ่งที่บอกว่า
เออ
ไม่เหมือนหลายคนแบบว่าดังแล้วอย่างเงี้ยแบบว่าจะลืมอะไรแต่ชอบตรงที่ว่ามองคนที่ต่ำกว่าแล้วเขาไปช่วยเหลือเขาอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ เออ
ชอบตรงนั้น
เราก็ไม่ได้รวยเว้ยใช่ป่ะแต่เรารู้สึกว่ามนุษย์เราแม่งเท่าเทียมกันไง
แต่จริงๆอะชอบติดตามอยู่หลายอย่าง
อ๋อ
ก็ ภาวนาอยู่ให้แบบว่าช่องนี้ให้เป็นดังๆ
พูดถูกใจช่วงนี้ถ้าดังยังไงก็เหมือนเดิมนะเด็กๆน้องหนูๆอะต้องขอบคุณคนดูนะ มา1,000 sub นะนี่ฮะโอ้โหเพื่อนได้นะ โอ้โห เพื่อนสายพระอยู่แล้วด้วยอ่ะเพื่อนชอบเล่นพระนะเมื่อเช้าเล่นไปองค์มายืนอยู่หน้าบ้านนะ ไม่ใช่
ใส่บาตรเลยใช่
อ๋อใส่บาตรไม่ใช่เล่นงั้นนะใส่บาตรนะ เอาไปแล้วทุกคนครับแล้วเจอคนที่สองนะขอบคุณครับ โอเคนะครับผมคนที่สองก็ได้นะครับเป็นรุ่นน้องผมเองนะหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับใครก็รู้อยู่แล้วว่าดังขนาดไหนนี่โอ้โหดูวันที่ได้รับไปโคตรสวย เก็บเป็นที่ระลึกนะเว้ยเผื่ออนาคตพี่ดังนะเว้ยจะได้นี่คือของของพี่นะเว้ย ดูนะทุกคน เนี่ยอันนี้คือผู้โชคดีผมนะ อาจจะเขินๆหน่อยนะเขินป่ะ เขินครับ <laughs> ขำได้นะ โอเคฮะไม่มีอะไรมากนะนี่ฮะเดี๋ยวผมจะให้น้องนะให้น้องดูนะรู้จักพระรุ่นนี้ป่ะ
รู้จักครับ
ทำไมรู้จักอ่ะ
ที่พ่อผมเคยมีอยู่ครับ
ใช่เหรอ
ครับ
พ่อเคยมีด้วยครับนี่น้อง นี่ผมบอกเลยว่าขอบคุณทุกคนนะที่กดซับมาผมบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งเล็กๆนะมูลค่ามันอาจจะไม่ได้สูงนะแต่แค่เราร่วมกิจกรรมกันสนุกสนานนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเลย
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะเด็กแก๊งลิปตันโนหนึ่งทุกคนนะผมอยากให้คลิปหน้าทำอะไรใต้คอมเมนต์นะแล้วเจอกันคลิปหน้า let's go ไป